อันนี้เวลาเกือบทุ่มนะคะกำลังเดินทางไปดูหิ่งห้อย แถมพระจันทร์เต็มดวงนะ ที่อัมพวาตลาดน้ำอัมพวานะคะ บรรยากาศเห็นหิ่งห้อยได้ดีสุดๆเลยนะ ถึงแม้ กลางคืนจะ มืดดำ แต่ ชีวิตก็ไปข้างหน้าเสมอ เพราะว่ามีเรือพาไปนะคะทุกคน อย่าท้อถอยกับชีวิต ข้างหน้ามีเสมอ ถึงจะมืดแล้วข้างหน้ามีเสมอเพราะเรือพาไป เจอกันที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะ ท้อง